สวัสดีครับ วันนี้สำหรับพี่น้องชาวต่างชาติ หรือพี่น้องแรงงานสามสัญชาตินะครับ จะมาบอกวิธีการต่อใบขับขี่ทางออนไลน์นะครับ เพราะช่วงนี้ช่วงโควิด ก็ในเมื่อใบขับขี่ของเราหมดอายุท่านสามารถไปอบเข้าไปอบรมในออนไลน์ และก็จากนั้นไปติดต่อที่ขนส่งในพื้นที่ของท่านที่อาศัยอยู่ได้นะครับ บัตรใบขับขี่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์หมดอายุ แต่ก็ไม่อยากไปที่ขนส่งหรือว่าขนส่งไม่รับให้ไปต่อจำนวนคนเยอะๆ เพราะว่าสถานการณ์โควิดมันรุนแรงก็เลยทางขนส่งมีให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติให้ต่อออนไลน์นะครับ ให้ต่อให้ต่อใบขับขี่ทางออนไลน์นะครับ พิมพ์เข้าเข้าไปหาใน Google นะครับ เข้าอบรมต่ออายุใบขับขี่ออนไลน์นะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปที่อบรมต่อใบขับขี่ออนไลน์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบ ดี แอล ที นะครับ e-learning e-learning นะครับ เข้าเข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับในการที่จะเข้าในเมื่อเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์ของขนส่งแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็เข้าไว้ได้เลยครับ จะมีหลายขั้นตอนอย่างเช่นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เข้าไปเว็บไซต์ก็คือเราเข้ามาแล้วเขาจะแนะนำและก็เข้าสู่เราเข้าอย่าอย่าเพิ่งเข้าสู่ระบบนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ลงทะเบียน เราต้องลงทะเบียนก่อน ในการลงทะเบียนก็เนี่ยครับ คือขั้นตอนที่สองนี่แหละครับ กรอกหมายเลขบัตรประชาชนก็คือหมายเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักนะครับ ไม่ว่าคุณจะถือบัตรประเภทไหนนะครับ และก็ระบุหมายเลขบัตรประชาชนของคุณอีกครั้งหนึ่ง และก็จากนั้นก็ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณเข้าไป และวันเดือนปีเกิดนะครับของคุณบนหน้าบัตร จะมีวันเดือนปีเกิดที่ถูกที่ระบุไว้อยู่แล้วนะครับ ตามหน้าบัตรเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ยืนยัน หลังจากนั้นก็ให้เลือกอบรมนะครับ ในเมื่อหลังหลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วเราก็เข้าสู่ระบบอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มากรอกบัตรประจำตัว แล้วก็ชื่ออะไรต่างๆนะครับ ก็คือเสร็จแล้วเราก็เข้าลงเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบเสร็จที่นี่เลือกอบรมตามใบอนุญาตขับรถที่ต้องการต่ออายุนะครับ ว่าบัตรใบขับขี่ของคุณเป็นใบขับขี่ประเภทไหน ประเภทส่วนบุคคล หรือประเภทขนส่ง หรือประเภทสาธารณะนะครับ ถ้าเป็นประเภทส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับ มีระยะเวลาอบรมหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะอบรมนะครับ เขาให้ทดสอบระบบก่อนอบรมก็คือเราต้องตอบคำถามสามข้อนะครับ แล้วก็ต่อไปก็อบรมเสร็จ อบรมฟังการอบรมหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเลื่อนไปเลื่อนมาไม่ได้นะครับ ต้องฟังจนจบ ถ้าคุณไปกดหรืออะไรสักอย่าง จะระบบจะเริ่มใหม่แล้วนะครับ จะเริ่มใหม่ทันทีเลย จะเสียเวลาเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเลื่อนอย่าไปกดมันเลย คนจะดูไม่ดูฟังไม่ฟัง ก็เปิดไว้อย่างนั้นนะครับ จนครบหนึ่งชั่วโมงครับ เสร็จแล้วก็จะให้ทดสอบหลังจากอบรมนะครับ คือการทดสอบก็ข้อถามเดิมจากก่อนอบรมนะครับ เหมือนเดิม แต่ต่างกันว่าก่อนที่อบรมเราไม่มีค่อยมีความรู้ หลังจากเราอบรมแล้วเราได้ความรู้เราได้ผลแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็เราก็จะตอบถูกต้อง เสร็จ เรากดเสร็จก็จะมีผลการประมวลอ่าผลการประมวลนะครับ ก็คือว่าเราผ่านผ่านหรือไม่ผ่านครับ ก็คือผลการอบรมนะครับ ก็เปลี่ยนอันเสร็จสิ้นรอรอรับว่าถ้าผ่านแล้วก็แคปหน้าจอเอาไว้ แล้วก็ไปให้ที่ขนส่ง ขนส่งก็จะให้คิว แล้วก็รอถ่ายบัตรอย่างเดียวนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ขั้นตอน ที่นี่เรามาดูนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับผม แล้วก็เข้าสู่เว็บไซต์ของขนส่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะเข้ามาถึง พอมาถึงหน้านี่นะครับสำหรับคนไทยทั่วไปก็ลงทะเบียนที่ภาษาไทยนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ถือพาสปอร์ตชาวต่างชาติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นแรงงานสามสัญชาตินะครับ ก็ให้กดที่คำว่า for foreigner นะครับ และก็ เพราะในนี้เราจะพูดถึงสำหรับพี่น้องชาวต่างชาติเท่านั้นนะครับ แนะนำสำหรับชาวต่างชาติเท่านั้น หลังจากเราเข้าที่ for foreigner แล้วนะครับ จะเข้าสู่ที่ว่าลงทะเบียนนะครับ ในทุกครั้งเราขอให้เลือกเป็นภาษาที่ตัวเองต้องการนะครับ ถ้าตัวเองไม่ทราบภาษาอังกฤษเราก็กดที่ภาษาไทย ถ้าเราต้องการภาษาไทยนะครับ ถ้าเราต้องการภาษาอังกฤษไม่รู้ภาษาไทยเราก็กดตรงที่คำว่าอังกฤษนะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษให้ท่าน และก็ท่านก็ทำตามขั้นตอนต่อไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะแนะนำสำหรับขั้นตอนภาษาไทยนะครับ พอเรากดลงทะเบียนเสร็จนะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับว่า เราถือหนังสืออะไรนะครับ คือเราถือหนังสือเดินทางแปลว่าพาสปอร์ตนะครับ เราก็กดที่หนังสือเดินทางนะครับ ไม่ต้องไปกดตัวอื่นนะครับ จากนั้นเราก็กดเลือกประเทศของคุณนะครับ ประเทศของคุณก็คือ ประเทศของคุณก็คือเราใส่ประเทศไทยไปเลยครับ ไม่ต้องไปใส่ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา หรือประเทศพม่านะครับ เราใส่ประเทศไทยเลย หลังจากนั้นเราใส่หมายเลขหนังสือเดินทางนะครับ หรือว่าพาสปอร์ตโนนะครับ ก็คือ ก็คือในวงกลมสีแดงๆนะครับ ที่ผมชี้ให้นะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ไปนะครับ ที่ว่า เอ็ม ซี นะครับ ใส่ตัวนั้นเข้าไปเลยครับท่านหมายเลขท่านพาสปอร์ตโนของท่านคืออะไรก็กดหมายเลขกดหนังสือตัวอักษรนั่นเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของท่านเข้าไปด้วย เสร็จแล้วมันก็จะมีชื่อระบุขึ้นมาทันทีว่าหมายเลขพาสปอร์ตคนชื่อชื่อนี้ก็คือหมายเลขนั้นหมายเลขนี้จะโชว์ขึ้นมาให้ที่คำว่าชื่อผู้ใช้ของคุณนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปกดวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็คือวันที่วันที่เท่าไหร่ที่เราที่คุณเกิดนะครับ ตามในหน้าพาสปอร์ตของท่านนะครับ และเดือนก็เดือนก็คนขอให้คนใส่เดือนที่นะครับ และก็ปีคริสตศักราชนะครับสำหรับชาวต่างชาติก็คือคริสตศักราชนะครับสำหรับชาวไทยจะเป็นพุทธศักราชนะครับก็แล้วก็คนเกิดปีคริสตศักราชปีไหนก็ ระบุเข้าไปนะครับ อย่างเช่น หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ นะครับ อย่างเช่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ปีคศนะครับ ก็กดเข้าไป แล้วก็ ส่งนะครับ ไปกดคำว่าส่งนะครับ ก็ในเมื่อเขาเรากดแต่ละครั้งจะมีภาษาให้เลือกนะครับ แล้วก็เลือกไปเลย หลังจากนั้นจะมาหน้านี่นะครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเรา บัตร ใบขับขี่ของเราก็คือใบขับขี่รถส่วนบุคคลนะครับ เราก็ก็มาเลือกแถบสีส้มนะครับ แถบสีส้มนี่ก็หลังจากนั้นเราก็เลือกที่คำว่าทดสอบ ก่อนอบรมนะครับ หลังจากเรา ทำแบบทดสอบก่อนอบรมแล้วนะครับ เราก็ทำข้อสอบต่อไป ก็คือเรารู้สึกว่าข้อไหนถูกเราก็กด ให้ครบสามข้อนะครับ แล้วก็ส่งข้อสอบนะครับ
หลังจากเรา
เสร็จแล้วก็เราก็ไปขั้นตอนต่อไปก็คืออบรมนะครับ ในการอบรมนี่ก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับความยาวหนึ่งชั่วโมง
การอบรมต้องอบรมหนึ่งชั่วโมง
จะมีภาษาไทย
ชั่วโมงนะครับ
สามสิบ นาที และภาษาอังกฤษสามสิบ
ภาษานะครับอบรม
นาทีนะครับเราก็ต้องฟังจนจบ
ถ้าเราไม่
ก็คือเปิดฟังเลยครับ
กว่า
เปิดเล่นคลิปวิดีโอไปเลย ในคลิปวิดีโอการสอน อบรมนะครับ จะไม่มีให้ให้กรอไป คือเราต้อง เปิดให้มัน
เปิดไว้อย่างนี้นะครับ
ต่อเนื่องจนจบนะครับ
กดเขารู้นะครับ
ถ้าเราไปกดผิดหรือไปกดออก เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทันทีนะครับ
อังกฤษ
เพราะฉะนั้นเปิดเราจะดูหรือไม่ดูฟังหรือไม่ฟังเราก็ต้อง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมต่ออายุอนุญาต
เปิดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบคลิปนะครับ
ขับรถส่วนบุคคล ถามนี่ ถามกีฬาถาม
ถ้าหากมีข้อความแบบนี้ขึ้นมา เราก็ไป
ไป
กด
ยกมือต้องถาม
ข้อสอบนะครับ กดข้อใดข้อหนึ่งใน ตัววงกลมนะครับ เลือกที่ข้อที่ว่าเราคิดว่าถูกต้องนะครับ กดไปเลย เสร็จแล้วก็ส่งนะครับ ส่งก็ จะต่ออัตโนมัติทันที เราไม่ต้องไปกดเล่นนะครับ อันนั้นคือแบบทดสอบในระหว่างอบรมนะครับ
เป้าหมายเนี่ยเราปลอดภัยไหมสิ่งต่างๆมารบกวนเราไหมเราไปกระทบกระทั่งต่อใครไหมเรามีอะไรพฤติกรรมในการเสี่ยงไหมนะครับนะเสี่ยงไหมเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มตรงจุดนี้กันนะครับเพื่อจะได้เกิดการขับขี่ที่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะ ก็ นะครับคิดว่าในการที่เรามาฟังการบรรยายตรงนี้นะครับมันจะทำให้เกิดจิตสำนึกหรือพฤติกรรมในการขับรถที่มันปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากเอาไปเป็นส่วนในการนะครับต่ออายุใบขับขี่แล้วเนี่ยอยากจะให้ตรงนี้เข้าไปสู่จิตใจทุกท่านเพื่อสร้างการขับขี่ปลอดภัยให้กับทุกท่านอย่าลืมนะครับ ความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวคุณครับ สวัสดีครับ
ครับหลังจากที่ได้ฟังจนจบคลิประยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับต่อนนี้ ไปก็คือทำแบบทดสอบหลังอบรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เช่นเดิมสามข้อนะครับกดที่ ที่ท่านคิดว่าถูกต้องที่สุดนะครับในสามข้อเสร็จแล้วก็กดส่งเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับจะมีใบแจ้งเตือน ส่งมาให้ จะมีใบยืนยันการ ผ่าน การอบรมนะครับ นี่ครับคือท่านผ่านการอบรมแล้ว รอสักครู่นะครับ กดตกลงไปเลยนะครับ นี่ครับคือการยืนยันว่าท่านผ่านทั้งสี่ข้อแล้วนะครับและก็จะมีใบสลิป ให้มาใบนี้สำคัญมากเลยนะครับท่านต้อง แคปหน้าจอหรือถ่ายเอาไว้นะครับเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อไปยื่นที่ขนส่งนะครับในการไปยื่นที่ขนส่งไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนที่อบรมคุณอบรมที่บ้านแต่ว่าการที่จะไปที่ขนส่งจริงคุณอยู่ในพื้นที่ไหนก็นำสลิปตัวนี้ไปให้ที่ขนส่งในพื้นที่ของท่านที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ และก็ก่อนที่จะไปอย่าลืมไปขอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลและใบรับรองสถานทูตจากประเทศของคุณด้วยนะครับคือ ถ้าคุณเป็นชาวลาวคุณก็ไปขอใบรับรองแพทย์จากสถานทูตลาวนะครับและก็นำไปยื่นที่ขนส่งอีกทีนะครับ ถ้าท่านต้องการต่อใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ในคราเดียวกันนะครับให้ คุณถ่ายเอกสารเป็นสองชุดนะครับไม่ว่าจะเป็น หนังสือเดินทางหรือใบสถานทูตหรือใบรับรองแพทย์นะครับให้มาถ่ายเอกสารอีกชุดหนึ่งรวมของจริงก็จะเป็นสองชุดนะครับจากนั้นก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ต่อต่อไป และจะมีการเข้าสู่ขั้นตอนทางขนส่งที่ให้มีการทดสอบไม่ว่าจะเป็นเทคนิคทางร่างกาย หรือเทคนิคทดสอบทางสายตาอะไรต่างๆแล้วแต่เจ้าหน้าที่ในในที่นั่นๆนะครับ และทำตามจนครบทุกขั้นตอนจากนั้นก็ไปขอยื่น เพื่อ ขอบัตรคิวได้เลยครับ แล้วก็รอเรียกถ่ายบัตร พอถ่ายเสร็จก็ใช้ใบขับขี่จนกว่าหมดอายุนะครับจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีใน ใบขับขี่ของท่านจะมีอายุตามวีซ่าในพาสปอร์ตของท่านนะครับ แล้วแต่ว่าวีซ่าของท่าน เหลืออายุกี่ปีนะครับก็ตามนั้นแหละนะครับ ก็ ขั้นตอน สำหรับ ทำใบขับขี่หรือต่อใบขับขี่ในการอบรมทางออนไลน์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ หลายท่านที่ยังไม่เคยรู้เรื่อง ว่า ใบขับขี่ของเราหมดอายุไปทั้งไปแล้ว ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ขอให้ท่าน ทำตามคลิปเลยครับทำตามคลิปแนะนำและก็ทำตามทุกขั้นตอนนะครับหวังว่า จะมีประโยชน์แก่ท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ